สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำคัสตาร์ดครีมมาฝากกันค่ะ สูตรนี้รับรองความอร่อยแล้วก็สามารถที่จะใช้ไข่ทั้งฟองเลยนะคะ ไม่ต้องใช้แต่ไข่แดงค่ะ ก็สามารถทำไส้คัสตาร์ดครีมออกมามีความหอม เนียนแล้วก็รสชาติกำลังดีเลยค่ะ โดยสูตรนี้นะคะสามารถนำไปใส่ไส้ขนมต่างๆได้เลย ทั้งโตเกียว ขนมปัง ซาลาเปา หรือว่าทุกอย่างที่ใส่เป็นไส้คัสตาร์ดครีมค่ะ จะเป็นเอแคลร์ก็ได้ เริ่มต้นนะคะจะใช้ไข่ไก่ที่ 1 ฟองค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 75 กรัม แล้วก็ตีคนผสมให้น้ำตาลละลายเข้ากับตัวไข่ค่ะ จากนั้นจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวครีม ตามด้วยนมสดนะคะที่ 240 กรัมค่ะ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการความหวานมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ คือต้องการความมันของตัวนมมากขึ้น ก็ให้ใช้เป็นนมข้นจืดนะคะ ครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งก็ใส่เป็นน้ำเปล่า หรือว่านมสดก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ 25 กรัมค่ะ แล้วก็ตีผสมให้เข้ากัน พอตัวนมนะคะละลายเข้ากันกับแป้งข้าวโพด เราก็นำเนยนะคะ 25 กรัม ก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งลงมาใส่ในหม้อที่เราจะนำไปตุ๋นตัวคัสตาร์ดครีมนะคะ แล้วก็นำเอาส่วนผสมที่เราผสมไว้เนี่ยมากรองก่อนที่จะนำไปตุ๋นนะคะ ก็เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีเนื้อเนียนละเอียดมากขึ้นค่ะ จากนั้นก็นำเอาส่วนผสมนะคะ ขึ้นตั้งเตาที่ไฟอ่อนนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนมากๆเลย เราก็ค่อยๆกวนไปค่ะ ประมาณ 10 นาทีก็จะทำให้ครีมเนี่ยเขาข้นขึ้นค่ะ ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ พอกวนไปสักพักจะเห็นว่าตรงก้นของตัวหม้อค่ะ เขาจะเริ่มมีความข้นแล้วก็มีความสุกตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้นหลังจากขั้นตอนนี้ก็จะต้องพยายามคนไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ พอครีมเขาข้นขึ้น แล้วก่อนที่เราจะปิดเตานะคะ ก็เติมในส่วนของเนยไปส่วนสุดท้ายค่ะ แล้วก็คนอีกสักพักนึงประมาณ 1 นาทีก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะทำให้เนื้อของตัวคัสตาร์ดเนี่ยเขามีความเงาแล้วก็มีความหอมมากขึ้นค่ะ เมื่อตอนเราใส่เนยไปขั้นตอนสุดท้าย นี่นะคะก็จะเห็นว่าตัวเนื้อคัสตาร์ดครีมของเราเนี่ยมีความข้นแล้วก็มีความเนียนมากๆเลยนะคะ แล้วก็รสชาติสามารถชิมได้ตอนนี้เลย คิดว่ารสชาติประมาณนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ เหมาะสำหรับเป็นไส้ขนมค่ะ แล้วก็มีความหอมมากๆเลย จากนั้นนะคะก็นำใส่ภาชนะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นตัวลง ตัวคัสตาร์ดเขาก็จะมีความที่มีเซตตัวมากขึ้นค่ะ เขาจะไม่ได้เหลวเท่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะนำไปทำขนมเลยเนี่ย สามารถที่จะนำเข้าตู้เย็น หรือว่าไว้ข้างนอกสักพักก็ได้ เขาก็จะเริ่มเซตตัวค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแรปไว้เพื่อที่ไม่ให้หน้าเขาแห้งค่ะ แล้วก็นำใส่ตู้เย็นไว้ เพื่อนๆสามารถที่จะนำออกมาทำขนมอีกวันหนึ่งก็ได้ นี่นะคะ พอหลังจากที่เขาเริ่มเซ็ตตัวแล้วเนี่ย ลักษณะเขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ